ปาลินปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า พ่อตื่นได้แล้วมาเก็บไข่ไก่กับหนูได้แล้ว
โอ้ยพ่อยังขี้เกียจอยู่เลย ทำยังไงดีล่ะ ต้องไปช่วยหนูเหรอ ว้าวโอเค
ส่วนเราต้องไปเก็บไข่กับหน่อไม้กับ
ผักเหรอ
กับผัก
เอาไปทำไมลูก เอาไปขายไปซื้อขนมเหรอ โอเคไปไปไปทำงานดีกว่าไปทำงาน
เดี๋ยวจะได้ตังค์ไม่ต้องไปทำงานแล้ว
โอเคไปเราไปเก็บผักกันดีกว่า ไปหญิงสาวจอมขยันจะต้องไปเก็บไข่ไก่เพื่อไปซื้อขายซื้อขนมนะ โอ้
โอ้ยพ่อขี้เกียจจังเลยลูกเหนื่อยก็เหนื่อยโอ้ยเราต้องไปทำงานเก็บไข่ไก่แล้วเหรอเนี่ยขี้ไก่เหม็นก็เหม็นนะปลิน ดูสิไก่มันก็วิ่งหนีเราไปหมดแล้วนะปลินจะเอายังไงล่ะทีเนี้ย
มีไหม
มีไข่ไก่ไหม อุ้ย ไก่มันกลัวน่ะ ทำไมไก่มันกลัวไปแล้วอ่ะ
ทำไมไก่มันกลัวไปแล้ว
สงสัยเราจะเราจะเก็บไข่ไก่ไม่ได้แล้วเราต้องไปเก็บ หน่อไม้แล้วแหละ ไหนไปดูไข่ไก่สิ มีหรือเปล่า โอ้ไม่มีเลยไข่ไก่น่ะ โอ้เราจะต้องทำยังไงล่ะทีนี้ปริน ป่ะเราไปเก็บหน่อไม้ดีกว่า
ไข่ไก่ก็ไม่ได้เราต้องมาเก็บหน่อไม้เพื่อทำไปขายแล้วทุกคนหน่อไม้ก็คันคันนี่อันใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเลยหนักก็หนัก
ถ่ายยังวัน โอ้โหปลินมีหน่อไม้เยอะแยะเลย นี่หน่อที่หนึ่ง เดี๋ยวตัดก่อนนะตัดก่อนนะ อืดหน่อที่สอง นี่หน่อที่สามอุ้ยเราไปขายได้เยอะแน่นอนเลย ไป
หนูอยากเก็บผัก
อันนี้มาใกล้ๆไม่ต้องไกล เราต้องไปทำอะไรอีกลูก
หนูอยากไปเก็บผัก
โอ้ต้องไปเก็บผักพ่อทำไมพ่อขี้เกียจจังเลย แต่หนูต้องเก็บใช่ไหมปะ เราไปเก็บผักรับจ้างดีกว่า โอ้ แบบนี้ โอ้ถึงโรงผักของเราแล้ว ไปค่ะ เดินไปเลย โอ้ผักเยอะแยะมากมายเลย
อืมผักเคล
โอ้ได้แล้วเหรอลูก ลูกสาวจอมขยันนี่ขยันเก็บผักมากเลย นี่เราจะเก็บผักเคลไปทำกับข้าว ขาย โอ้ลูกสาวจอมขยันได้เยอะหรือยังครับ
ยัง
ยังเลยเลยอันนี้ครับ ผักเคลมันมีประโยชน์มากเลยนะ โอ้ วันนี้ลูกสาวจอมขยันเก็บผักอะไรคะ วันนี้ลูกสาวจอมขยันเก็บมาเก็บผักเคลไป ขายเพื่อทำกับข้าวนะทุกคนนะ โอ้โห เอาไปวางไว้ไหนอ่ะ
เอา เอาไปวางไว้ก่อน
เออเอาวางไว้ก่อนนะ แล้วต่อไปไปเก็บผักอะไรอีก เก็บผักสลัดไหม มา
และนี่ก็จะคือผักสลัดนะครับทุกคน เด็กสาวจอมขยันก็ต้องมาเก็บผักสลัดไปขาย
โอ้เด็กสาวจอมขยันเก็บผัก โอ้อันนี้ก็ได้เยอะแล้ว เราจะต้องเอาไปทำยังไงอีกแล้ว เด็กสาวจอมขยัน
เอาไปต้ม
อัน โอ้
หมดเกลี้ยงเลย
ผักหมดแล้วเหรอครับผักหมดเลยหรือยัง
นี่ครับทุกคนเป็นผักสลัด นี่ก็จะเป็นผักสลัดที่พวกเรามาเก็บไปขาย เป็นผักสลัดไฮโดที่เด็กสาวจอมขยันพาพ่อจอมขี้เกียจมาเก็บผักเพื่อนำไปขายที่ตลาดนะครับทุกคน มีแต่ผักสดๆ น่ากินมากเลย เด็กๆน้องๆหนูๆอย่าลืมกินผักเหมือนเด็กสาวจอมขยันกันนะครับ และนี่ผักสลัดเด็กสาวจอมขยันได้อีกต้นหนึ่งต้นนี้เป็นเบบีลองชิมดูก่อนนะทุกคนอร่อยหรือเปล่า ไปหาเก็บผักสลัดอีกก่อนนะทุกคน หลังจากเก็บผักเสร็จแล้วก็นำผักที่ได้จะไปเตรียมตัวขายกันแล้วนะถ้าใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมมาซื้อผักกับเด็กสาวจอมขยันหน่อยนะครับ
เด็กน้อยจอมขยันเริ่มเก็บผักทีละต้นสองต้น เพื่อจะเอาผักไปให้คุณพ่อทำกับข้าว เด็กน้อยจอมขยันเก็บผักไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเหนื่อยมากแล้ว
เด็กน้อยจอมขยันกำลังขายผัก
มาขายค่ะ มาขายผักเลยค่ะแจกฟรีนะคะ
มาซื้อผักเพราะว่าพ่อหนูขี้เกียจ
มาซื้อผักค่ะ เอาฟรีได้เลยค่ะ จ่ายตังค์นิดเดียวนะคะ
แต่ตังค์นิดเดียวเหรอ สวยจังเลย
เอ้ย
ผักปลอดสารไหมเนี่ย
เอาเอายกโต๊ะไปเลย
เอายกยกไปเลย
เอาทั้งหมดไปเลย
เอาทั้งหมดไปเลย
โอ้ ลูกค้าใจดีจังเลยเหมาแม่ค้าหมดเลยเหรอ
ค้าไปเล่นยกผักไปให้ลูกค้าหน่อยเอาตังค์
เอาตังค์ให้เยอะๆเลย
เยอะไหม
จ่ายตังค์เยอะๆๆๆๆๆ
โอ้ได้ตังค์เยอะแล้วก็เอาไปให้คุณพ่อด้วยนะคะ คุณพ่อจอมขี้เกียจ
ขอบคุณหนูได้ตังค์เยอะนะ
โอเคบ๊ายบายทุกคนหน่อยค่ะ
ชมด้วยนะ
กดติดตาม
บ๊ายบายทุกคนวันนี้
กดติดตามช่องวาลินช่องวาลินด้วยนะ
ไปแล้วนะวันนี้ปาลินไปแล้วนะคะกลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย